<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ กลับมาอยู่ช่องผมเดิมนะ Neo Ghost Gaming อีกเช่นเคยนะทุกคนนะซึ่ง หลังจากที่ผมลงคลิปเมื่อวานที่ผมไม่สามารถลงคลิปสอนแต่ง DLQ ได้ก็เพราะแบบเน็ตผมมันค่อนข้างจะปิงนะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะทุกคนนะก็วันนี้เนี่ยผมก็กลับมาทำนะทุกคนสำหรับคลิป DLQ 33 แล้วก็พอพูดไม่ทันขาดคำว่าเน็ตอ้าไม่นะ เอ้ยเกินเดี๋ยวก่อนใจเย็นนี่หนุ่มกลับมาแล้ว ก็เลยนะวันนี้ก็ จะเรียกว่าข่าวดีไหมก็คือทางบ้านผมเนี่ยเขาก็จะทำการติดเน็ตเองนะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับผมนะคนก็ ช่วยกันเทสหน่อยเลยเฮ้เฮ้เฮ้เพื่อก็เลยนะก็วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนแต่งปืน DLQ 33 นะทุกคนนะก็ถ้าดูของแต่งของผมทุกคนนะก็อย่าเพิ่งดูเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเกม Call of Duty Mobile ของเราเนี่ยทุกคนนะมันก็มีกิจกรรมมาใหม่ทุกคนเป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะทุกคนนะก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไรก็ไปดูกันเลยทุกคนนะ ก็เหมือนกันในหน้ากิจกรรมเลยทุกคนนะมันเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าโฮโฮฮอตอะไรสักอย่างอะไรทุกคนนะก็เป็นกิจกรรมปลดล็อก ตัว skin ตัวละครแล้วก็ skin ปืนทุกคนนะก็คือวิธีการเล่นของมันง่ายๆนะคือถ้าใครแบบเป็นสาย BR เนี่ยเอาเวลาโดดร่มลงไปแล้วใช่ป่ะทุกคนในเกมตอนนี้คือในโหมด BR หรือว่าใน map BR ทั้ง Blackout แล้วก็ map เก่าเนี่ยคือมันจะมีกล่องของขวัญ drop อยู่ตามแบบตามในบ้านในพื้นทุกคนนะก็ กล่องของขวัญนี้เวลาเราเข้าไปเก็บใช่ป่ะทุกคนแล้วเรากดใช้มันเนี่ยคือเราต้องกดเข้าไปที่กระเป๋าแล้วก็กดใช้ใช่ป่ะทุกคนมันก็จะ drop พวกแผ่นเกราะกระสุนไม่ก็อะไรต่างๆนานาระเบิดทุกคนแล้วก็พอเราเปิดกล่องเนี่ยเราก็จะได้แต้มมาทุกคนนะเป็นแต้มแบบสำหรับปลดล็อกขั้นไอเนี่ยทุกคนนะกิจกรรมนี้ทุกคนนะก็ถ้าเราปลดล็อกไปถึงแบบเนี่ยพวกขั้นนี้ทุกคนนะเห็นปะที่เป็นรูปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราปลดล็อกไปถึงขั้นเนี้ยมันก็จะได้รหัสมาหนึ่งตัวรหัสมาหนึ่งตัวเลขทุกคนนะเนี่ยซึ่งผมก็ได้มา3รหัสแล้วทุกคนนะซึ่งถามว่ารหัสเนี้ยมันใช้ทำอะไรทุกคนมันใช้สำหรับในการเปิดตู้เซฟในโหมด BR ทุกคนเพื่อไปเปิดล็อกไอ้ปลดล็อก skin ตัวละครตัวนี้ทุกคนนะก็ ถ้าสมมติว่าเราสามารถเก็บรหัสจนครบแล้วเนี่ยแล้วก็โดดลงไปในโหมด BR ทุกคนไม่ว่าด่านไหนก็ได้ไม่ถ้าจะผิดน่าจะเป็นแบบไหนก็ได้ระหว่าง Blackout กับแบบเก่าทุกคนนะพอเราโดดลงไปแล้วเนี่ยคือมันจะมีต้นคริสต์มาสอยู่ในทางไหนก็ตามเนี่ยในตามแบบพอเราเจอต้นคริสต์มาสแล้วเนี่ยในต้นคริสต์มาสเนี่ยมันจะมี ตู้เซฟอยู่นะให้เรากดใส่รหัสไปทุกคนก็คือรหัสที่เราได้มาทุกคนนะก็จำรหัสที่เราได้ในกิจกรรมนี้ไว้แล้วก็เอาไปใส่ทุกคนนะพอใส่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นตัวละครตัวนี้มาทุกคนนะก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มสำหรับสายฟรีมากใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถมาทำกันได้ทุกคนเพื่อแบบได้จะมีตัวละครใช้ทุกคนซึ่งตัวละครก็สวยใช้ได้ทุกคนนะก็แล้วก็มี skin ปืนด้วยทุกคน CR6A Max โคตรสวยทุกคนดูดิเป็นลาย คริสต์มาสนะทุกคนนะก็แดงเขียวทองทุกคนหรือว่าเป็นแบบอะไรที่โคตรสวยทุกคนนะก็ถ้าจะดูของแต่งของผมอะไรทุกคนนะก็ไปดูกันได้ใน loadout กันเลยทุกคนนะ ก็เหมือนกันในหน้า loadout กับผมกันแล้วนะทุกคนนะแล้วผมจะเป็น MIP Light ทุกคนที่ลบ10ระยะเวลาอะไรอย่างนี้แล้วก็ลบความ delay เมื่อวิ่งยิงนะทุกคนแล้วก็ใส่เป็น YKM Combat Stock นะทุกคนที่เพิ่ม10ระยะเวลาเล็งยิงนะซึ่งไม่ใช่อันนี้ทุกคนไม่ใช่แบบพวกเขาเรียกนะ OWC อันนี้ทุกคนนะผมจะใช้อันนี้ทุกคนเพราะว่าผมจะเน้นแบบเล็งไวๆทุกคนนะก็คือนั่นแหละนะก็แล้วก็ OWC Laser อยู่แล้วทุกคนนะก็แล้วก็ใส่เป็น FMJ ทุกคนแล้วก็ใส่เป็นMac A ทุกคนนะ Internet Mac A นะหรือว่าใครแบบไม่อยากใส่แม็กผมก็แนะนำให้ไปใส่ที่เก็บเสียงอันนี้ทุกคนนะ OWC Light Suppressor นะที่เหตุผลที่ผมให้ใส่เป็นนี้นะเพราะว่าไอ้พวกอันเนี้ยเห็นปะคือมันลบ3ระยะเวลาเลยยิงนะทุกคนนะซึ่งถ้าสมมติว่าเราโดนชาร์จหรือว่าเราโดนแบบ เขาเรียกว่าอะไรศัตรูเข้ามาใกล้เราก็จะซูมแบบซูมสู้พวก ลูกซองพวกแอสซาลปืนกลและไม่ฐานผมแนะนำว่าใส่นี้เพราะว่าด้วยความที่ว่า DLQ เนี่ยทุย DLQ จุดตายมันเยอะมากเลยคุณไม่ว่าจะเป็นหน้าอกเกือบถึงท้องแล้วแขนนะคือมันได้เดียวตายอยู่แล้วสำหรับสายแบบพวก DLQ ทุกคนนะก็ไอ้เรื่องลบ10 20ระยะ damage เนี่ยคือมันไม่มีผลเลยทุกคนนะก็คือนัดเดียวตายนัดเดียวตายแน่นอนนะทุกคนนะก็ ถือว่าเป็นปืน snipe ที่เป็น meta มานานมากเลยสำหรับเจ้า DLQ ทุกคนนะผมก็แนะนำมากเลยนะถ้าใครแบบอยากฝึก snipe เนี่ยผมแนะนำเจ้ากระบอกนี้ทุกคนนะเพราะว่าเป็น snipe ที่เล่นง่ายจุดตายเยอะแล้วก็นั่นแหละนะก็เป็น snipe ที่โหดที่สุดแล้วมั้งใน meta patch นี้ทุกคนนะก็ ถ้าใครจะดู gameplay กับผมอันกระจอกกล้องไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สามารถ donate มาทางใต้ ใต้แบบไอ้ใต้อะไรสามารถ donate มาทาง True Money Wallet ได้ทุกคนช่วงนี้พูดแบบติดๆขัดๆบ่อยนะเพราะว่าผมเพิ่งออกกำลังกายมาเสร็จนะก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ไปดูในเกมกันเลยว่าผมจะเล่นได้ไก่ขนาดไหนทุกคนนะก็ไปดูกันเลย ก็เข้าอยู่กับ gameplay กับผมทุกคนนะก็ได้เป็นด่านตู้คอนเทนเนอร์นะโหมด hardpoint นู่นนะ ซึ่งผมไม่กล้าเอาไปแบบเล่น rank เพราะว่าผมก็ไม่ได้คม snipe อะไรเวอร์วังอลังการรามประเทศนครอะไรขนาดนั้นนะซึ่งผมค่อนข้างจะเล่นไก่สำหรับ sniper ทุกคนนะก็มาดูกันเลยว่าผมจะเล่นพอเล่นได้ไหมสำหรับของแต่งเนี้ยซึ่งของแต่งเนี้ยเป็นของแต่งที่ยอดนิยมที่สุดแล้วมาสำหรับสาย DLQ ทุกคนนะ มาดูกันเลยว่า ผมจะกระจอกขนาดไหนไปดูกันเลย มา ผมว่าวันนี้เน็ตจะไม่ ping แตกหนึ่ง แตกสอง เอ้ยไม่โดน บอลได้ไงวะ ผมมาดิ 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 ผมมา โป้งเรียบร้อย สไนนี้เป็นสไนที่แบบจุดตายเยอะจริงๆทุกคนนะเฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะปะโทเกมมาก็เปล่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อน วิ่งตัดหน้าเสียมารยาทเสียมารยาทนะพ่อหนุ่มฮัลโหลอยู่ดีวิ่งตัดหน้ากันมันก็ไม่ใช่ปะ แตก เป็นไงผมใส่ perk แบบควักไวไปเลยสำหรับเล่นโหมดธรรมดาดูก่อนนะ snipe ที่แบบเป็น snipe ที่แบบโหดที่สุดแล้วมั้ง ไปมาดูกันเลยแบบ คนไปไหนหมดวะเฮ้ย ฮัลโหลไม่ใช่คน robot ไปไหนหมดวะฮัลโหล เฮ้ยว่าวได้ไงวะ เว้ย ไปไม่ใช่แล้วเดี๋ยว อุ้ย reload แป๊บนึง โป้ง แม่งวิ่งเสือกวิ่งกลับไปก่อน เฮ้ยหลังเข้า ขอโทษหลังหรือข้าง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 เข้าดิหลังอะไรล่ะ ข้างหน้ามันแน่นอน โอ้โห sniper ฝั่งนู้นทุกคน เอามาดิ อุ้ยว้าว เนี่ยผมชอบแบบ เวลาคลิปเนี่ยผมชอบยิง snipe ไม่ค่อยโดนนะทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไร ฮัลโหล เนี่ย ใจเย็น ไอ้โกใจล่มๆ ไอ้โกใจล่มๆ เฮ้ย เฮ้ยกระสุนไม่ออกเขียนเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ออกมันตายแล้วนะจริง เฮ้ย เฮ้ยอย่าโยกเยอะสิไอ้หนุ่ม เฮ้ยแม่งขยันโยกจริง มาดิ ก็ถ้าผมเล่น snipe กากขัดใจใครก็ขออภัยลุงนะเพราะผมไม่ใช่ main แบบ main snipe ขนาดนั้นผมก็ตอนนี้ผมก็พยายาม ฝึกอยู่นะทุกคน เฮ้ยฮัลโหลไปไหนวะ แตก มาดิ มาดิ มาดิเอ้า เดี๋ยวก็สมมติเหนื่อยจะจามหน้าสักหน่อยเพื่อนยิงทำไมเล่า reload reload ฮัลโหล ว้าว เฮ้ยแล้วกูทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว ผมเล่น snipe แล้วผมชอบลน ปล่อยอันนี้ไป swarm ไป มาดิมาดิ โอ้ย swarm ผมรัดตัวเอง แตก ผมมา ข้างหลังผมปะ ฮัลโหล ฮัลโหล มาดิมาดิมาดิฮัลโหลฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ ไปไหนหมดแล้ววะ แตก มาดิ มีอีกไหมมีอีกไหม แต่บ้านจะมีอีกไหมเอ้ยเดี๋ยว ไม่งั้นจะฟันซะหน่อยไม่ได้ฟันอีกแล้วอะไรวะ โอ้โหแม่งเฮ้ยโดนเพื่อนล้างหมดเลยวะ โป้ง โป้ง มาดิ รู้จักโค้ชยิงลม ผู้บรรณาขาดคำเต็มกระบาลกันเลยทีเดียวเชีย อ๋อนึกว่าเพื่อนนึกว่าฝั่งตรงข้าม เฮ้ยผมชอบปัดอะไรไม่ค่อยจะไปเลยช่วงนี้ โอ้ ยิงอะไรอะไรไม่ต้องโหลดแล้วตลอดว่ะงุนงิดว่ะ งุนงิดว่ะ ยิงอะไรไม่โดน บ้าไปแล้ว ก็ไม่ใช่ละปะไอ้โกดเล่นอย่างเงี้ย ผมมาดิ ผมมาดิ มันต้องโผล่แล้วปะเนี่ยเฮ้ยไม่โผล่ไม่ใช่แล้วปะ แล้วแม่งก็เสกไม่โผล่จริง อะไรของผมวะ เฮ้ย เออ เออ เออมาดิ ไปไหนเลยเว้ยติดกันติดตู้อีก ออกมา พอมา reload แป๊บ ออกมาดิ เออ โอ้โห ผมชอบแบบเอาเวลาผมแบบซูมแบบเพอแบบโดนแล้วอ่ะผมชอบเวลาผมจะยิงอ่ะผมชอบแบบถอด scope เร็วไปว่ะ มาดิ ผมเลยแบบเอาจริงแล้วนะก็เริ่มเอาจริงแล้วนะ แตก ไม่โดนว่ะ แตก มีไหมมีอีกไหม อุ้ยว้าว โอ้โหเพื่อนใจเย็นสิเพิ่งล้าตอนนี้ดิโอ้อะไรจะหล่ออะไรเชียว มาดิ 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 เดี๋ยวเน็ต ping เหรอ เออแต่ยังได้คิวอยู่ไอโกมันเริ่มแบบเครื่องติดแล้วไงไอโกเริ่มเครื่องติดแล้วแบบ โอ้โหเกมจบซะก่อนแม่ตอนนั้นตาน่ะ ก็จบแล้วก็จบกันไปแล้วทุกคนสำหรับเกมในวันนี้ทุกคนก็ถือว่าเป็นสไนที่โหดที่สุดและทุกคนในสำหรับ beta แผ่นนี้ทุกคนนะ ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ถือว่าเป็น snipe ที่โหดที่สุดใน beta แผ่นนี้ทุกคนผมก็แนะนำให้มือใหม่นะหรือว่าใครแบบมือเป็นมือเก่าแล้วก็ผมก็แนะนำสำหรับ snipe นี้มากทุกคนมือเก่าๆก็น่าจะรู้แหละว่า snipe นี้เป็น snipe ที่โหดโหดมากๆทุกคนนะก็ถ้าใครหัดเล่น snipe ผมก็แนะนำก็บอกนี่ทุกคนนะเหมือนผมแล้วผมก็เล่น snipe ทุกคนนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็สามารถ donate มาทาง True Money Wallet ได้ทุกคนเพื่อเป็นแบบสนับสนุนผมนะทุกคนนะก็เพื่อแบบไปค่า skin ปืนมารีวิวไว้พวกนี้ซึ่งรหัสผมก็ไม่ค่อยมี skin อ่ะหรือว่าแทบจะไม่มีเลยทุกคนนะก็ ถ้าใครแบบสนับสนุนผมมาเนี่ยผมก็จะทำการขึ้นชื่อไว้ทุกคนนะถ้าใครแบบสนับสนุนผมนะทุกคนนะก็ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว bye เจอกัน
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.